สวัสดีครับวันนี้เรามาเดซฟอร์ไฟนี้แล้ว ถ้าถ้าจะมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
วันนี้เรามาไหนกันเจอ
เดซฟอร์ไฟสวนสัตว์
จ้า
ยาครับ กินอะไรอยู่
กินอะไรอยู่
ไอติม
อร่อยไหมเนี่ย
ไหนเจโอกินอะไรดูสิ
ช็อกโกแลตไอติม
วันนี้เราจะไปที่ไหน
ไปไหนครับ
เน ซาฟารี
ไนท์ซาฟารี
อ่าเหมาเลยเนาะไม่มีใครสักคน เหมาเข้ามานะครับ
อะไรนะคะจีโอบอกว่าอะไรนะ
ไป ไปเดินเล่นดูสัตว์ฮะ มา
ตอนนี้จีโออยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่เลนซาฟารีสวนสัตว์ มามา
อะไรนะ อยู่ไหนนะ
ถ้าถ้าพรุ่งนี้ฮับเบอร์เนี่ยเราจะไปเล่นชิงช้าทรงที่อาจจะหมุนหมุนหมุนลงไปหมุน
ชิงช้า ปิดมานานแล้วลูก
ไป ฮะ
เขาไม่ให้เล่นแล้ว
ม้าหมุนเหรอ
อันนี้มัน
โอ้ปลาขอโทษ
ครับป๊าป๊าอันนี้เข้าไปไหนแล้วตัวนี้ไปไหน
ว่ายน้ำไปโอ้มาดูดิที่นอนของเรา
ลีเมอร์ใช่ไหมจีโอดูซิ
เมื่อขาวดำ เอามาทำไมเยอะแยะเนี่ย
มามาป๊าป๊าตรงนั้นก็มีดีมือ
ไหน
ไหน ยุ่งมา
อันนั้นมันปลาค่ะ
ปลาเหรอ
ใช่
เฮ้ยปลามังกรนะเนี่ย
ป๊าป๊า
เนี่ยลีเมอร์จะต้องเป็นแบบนี้
ป๊าป๊าเปล่าป๊ามาเปล่า ป๊ามาเปล่า
จะมาเส้นวิ่งไหม จะมาเส้นวิ่งไหม
เอาอัน
ทำอะไร
เอ้ย ทำไมทำไมตกใจทำไมอ้าวแล้วใต้นี้ด้วย
ไหน ว้าว
ทำไมมันอยู่ตรงนี้เนี่ย
เราเอาไปดูข้างนอก
ไปดูกันเถอะ
ไป
ไปดูให้นะ อ้าวทำไมนะลูกเรา นี่ไงจระเข้ เทียนะใคร
สถานีอันนี้ปิดปรับปรุงไปแล้วค่ะ
ใครเลย
นี่ไงป้ายก็เขียนไว้ close
เอามาว่าจระเข้อะไรอ่ะเนี่ย
ไหนขอดูป้ายหน่อยได้ไหมคะ
ตอนนี้
จระเข้เผือกเลยค่ะ
โอ้
โอ้ฟลามิงโก้เลย
ไหน อ๋อมันคือหอยอ่ะ ตัวเล็กอ่ะ เล็กครับ เล็กครับ
ไหนเชลเมียแคทอยู่ไหน
เขาไปนู่นแล้วกูเห็นดู
ไหน
นี่ นั่นอ่ะหาเห็นไหม เอ๊ะอยู่นู่นนะเห็น
เอาไปซ่อนไหนแล้วเนี่ย
นั่นมาซ่อนลงนู่นอ่ะ
โอ้ไม่เห็นเลย
โอ้ตรงนั้นก็มีพ่อไอ้ใช่แล้ว
น่ะ โอ้
พ่อไอ้ก็เยอะอีก
โอ้โตหรอเมียแคท
อยากบ้าเอาจังเลยอ่ะ เขาไม่อยากเอาใช่ไหมอยากเอาพ่อไอ้อ่ะ
เชลครับมีอีกตัวครับ
ป๊าป๊านกแก้วกากากาก
โอ้นี่เจ้านกเงือกครับ
นกอ่ะ
ไหนไปดูใกล้ๆซิวิ่งไปซิ
นกเงือก ทำไมไม่สนใจเลยอ่ะ
<laughs>
มัวแต่มองอ่ะ นก ทำไมเขาบอกว่าอ่าอ่าน่ะเขาบอกว่าอะไร
นะเอาบอกห้ามส่งเสียงดังรบกวนสัตว์ครับ
ทำไมอ่ะ
ไหนดูสิตัว เจ๋ง
รู้มา
โอ้กี่ตัวเนี่ย
รู้ตัว
ตัวเอง สองเนาะ
อันนี้
嗯，有翻它先，还吃什么？我讲。
ก็ไม่รู้ ยาตาตาดีจัง
嗯
เดี๋ยวจะจะบิน
嗯，
เดี๋ยวไม่ให้มัน นะ
这才行。
ตั้งที่
哦，还吃什么呢？
กินเร็วๆเลยมา
嗯
ทั้งขาจะ ต้องเดียวเดียวแล้วก็อาบน้ำอาบน้ำอาบ
嗯。
พลัง
น้ำ พลัง
เจียวครับ อันนี้อะไรครับ
ส่วนดำ
จากัวดำอ่ะ
ฟ้าผู้บัน
จากัวดำ
ยากัวดำ
ไหนอยู่ตรงไหน ไหนชี้ให้ป๊าป๊าดูซิ
อยู่ตรงนู้นน่ะใช่ไหมคะนู่นนู่นนู่น
โอ้นอนอยู่ใช่ไหม
เออ ใช่
ไหนโกโก้นี่อะไรครับ
เลกาโล
ไหนอยู่ตรงไหน
นู่นไง
จีอาไม่ที่กระจก โอ้มันมองเราด้วยดูสิ
ทำไมอ่ะ แต่ว่า
นอนหลับแล้ว
หลับเลย ทำไมหลับบนที่สูง
ทำไมอ่ะ
ไหนเป็นอะไรนะครับ
กลายเป็นวงกลมเลยอ่ะ
เหมือนจีโอเวลาหลับกลางคืน
ลิงกระรอกนะครับ
ก็ไอเลย
มามาเรื่องนี้
และทั้งสองตัวนี้อ่าไม่ใช่สองตัวนะครับสองท่านนี้ยังไม่ใช่สิงโตแต่อย่างใดนะครับ ออกมาแล้วครับ และนี่คือสิงโต
ทางออกแล้วนะครับรถรางจอดอยู่เต็มเลย ซูมซะหน้าบานเลย
สวัสดีค่ะ คุณแม่ สองจี เองนะคะ คุณแม่อ้อมเองค่ะ วันนี้เรามีโอกาสได้พาเด็กๆไปเที่ยวมาวันนี้นะคะ พาเด็กๆไปเที่ยวไนท์ซาฟารีของเชียงใหม่มานะคะสำหรับวันนี้เราก็ ไปรับ สองจี จากที่โรงเรียนกันมา แล้วก็หลังจากนั้นเราก็พามาที่ไนท์ซาฟารีที่เชียงใหม่เลย ทีนี้เนี่ยเรามาพูดถึงค่าเข้ากันนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงมาตรการโควิดเนาะ แต่ว่าปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว ค่าเข้าเนี่ยก็จะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะ สำหรับผู้ใหญ่เนี่ยตอนนี้ค่าเข้าจะอยู่ที่คนละประมาณ ห้าสิบ เอ่อ ยี่สิบห้า บาท แล้วก็ส่วนเด็กเนี่ยจะประมาณ สิบ บาท ส่วนเด็กที่เอ่อส่วนสูงไม่เกิน หนึ่งร้อย เซนติเมตรเนี่ยก็สามารถเข้าฟรีได้เลยนะคะ สำหรับคนที่เอ่อจะไปเดินชมสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รอบๆเนาะ โดยที่ไม่นั่งรถรางนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่จะนั่งรถรางเนี่ย อันนี้จะต้องทำการจองมาจากในเว็บให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่าตอนนี้คือเขาก็มีมาตรการแบบกี่คนกี่คนอะไรประมาณนี้ค่ะ ให้เหมือนกับแบบจำกัดคนที่จะนั่งรถรางเข้าชมนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่นั่งรถราง ก็สามารถที่จะเดินเข้ามาที่สวนเอ่อสวนสัตว์หรือว่าไนท์ซาฟารีได้เลยค่ะ อันนี้คือไม่ต้องจองนะคะ ก็สามารถเดินเข้ามาได้เลยค่ะ สำหรับเมื่อกี้เราก็พาชม พาเที่ยวเนาะที่ไนท์ซาฟารีเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศรอบๆก็อย่างที่เห็นเลยค่ะว่าคนน้อยมากๆเลย แทบจะไม่มีคนเลยก็ว่าได้ค่ะ ฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะพาเด็กๆเดินเนี่ย เนื่องจากว่ามันต้องใช้ระยะเวลาในการเดินเนาะ ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่ให้เด็กๆแบบใส่แมสเพราะว่ามันจะทำให้แบบเด็กหายใจไม่ค่อยสะดวกด้วย
อันนี้เราให้ดูบ้าง
อันแต่จริงๆเนี่ยใครสะดวกจะใส่แมสก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันคนไม่ค่อยเยอะด้วย เราก็เลยแบบฟรีสไตล์กันนิดนึง อันนี้ก็อาจจะแบบ นะ เออ แต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบเด็กๆก็ไปเผาผลาญพลังงานเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะไปหาข้าวกินกันแล้วค่ะ ไว้อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้คุณแม่ด้วยนะคะ ไว้คลิปหน้าค่ะว่าเรามีอะไรดีๆมาฝากกัน สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ